โอ้ย ตัวนี้นะคะเป็น Land Rover นะคะ หายากมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวสตาร์ทมือ เวลาเราเข้าปงเข้าป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเวลารถเนี่ยเกิดปัญหา เราก็คือสามารถเป็นสตาร์ทมือหรือแบบสตาร์ทใช้ขาช่วยได้นั่นเอง นี่คือลองมาประมาณ ยี่สิบ รอบนะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือแบบ คือจนท้อแล้วเหนื่อยหอบแล้วเมื่อกี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นะได้ได้จนได้ ทางด้านหลังนี้นะ มาดูที่โรงไม้ดีกว่า ในยุคช่วงโควิด ก็ไปถ่ายคลิปที่ไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยถือโอกาสนะคะ มาชมนะคะ ของเก่าแก่เป็นหนึ่งในธุรกิจต้นตระกูลเนี่ยของพ่อหนู เราเนี่ยรับประทานอาหารเนี่ยทุกวันใช่ไหมทานคงทานข้าวเนี่ยข้าวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่นาเปล่าๆนะคะ แล้วก็มีเกษตรกรเนี่ยทำข้าวเนี่ยรอบๆ มีการที่แบบมาขอนะคะ ในการแบบตัดถนนตัดถนนปู่ทวดเนี่ยนะคะเขาก็ยกให้แบบฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดถนนไปนะคะ เป็นเส้นยาวฟึบจากแรกเริ่มเลยนะคะ ตั้งใจไว้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ชาวนาเกษตรกร จากศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะคะ ก็เลยพัฒนามาเป็นโรงสีข้าวแห่งนี้ที่อยู่ทางด้านหลังของแม่หนูนั่นเอง ซึ่งราคานะคะ เครื่องที่อยู่ข้างในเนี่ยพูดจริงๆนะคะ ว่าเราไม่สามารถที่จะประเมินเป็นตัวเลขได้เนาะเพราะว่ามันนานมากๆแล้วนะ แต่เอาเป็นว่าในช่วงหนึ่งนะคะ ที่เราต้องมีการบูรณะราคานะคะ ตอนบูรณะณตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ หก ล้านบาท เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าแม่หนูเนี่ยก็ไม่เคยมีโอกาสได้ดูเลยเนาะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในพร้อมๆกันเนาะ ถ้าเทปนี้มีประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูด้วยนะคะ ฝนตกอยู่ข้างนอกนะคะ ตอนแรกแบบแดดร้อนมากเนาะแต่ตอนนี้ฝนตกเรียบร้อยแล้ว การแปรสภาพของข้าวนะคะ จะมีอยู่ สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการกระเทาะเปลือกหุ้มเมล็ดเชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยก่อนยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่เนื่องจากยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ เขาจะยังไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือใด ๆ อาจจะมีการใช้หินเนี่ยอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่เป็นแข็งๆเนี่ยกระเทาะส่วนในยุคของประวัติศาสตร์เมล็ดข้าวเนี่ยชาวนาใส่ในครกนะคะ แล้วก็ตำๆซึ่งหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินนะคะสำนวนสุภาษิตที่บอกว่าตำข้าวสารกรอกหม้อแต่พอกิน มันจะออกแนวแบบว่าประชดประชันนะคะ เสียดสีเกษตรกรสมัยก่อน แต่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่จริงนะคะ เกษตรกรสมัยก่อนเนี่ยเขาตำข้าว เพราะว่าเขารู้นะคะว่าถ้าเขาตำเยอะนะคะ เก็บไว้เป็นกระสอบกระสอบมันจะไม่อร่อย ซึ่งการกระเทาะเปลือกที่ห่อหุ้มข้าวจะเรียกว่าข้าวกล้อง ในส่วนของเปลือกที่กระเทาะออกมาจะเรียกว่าแกลบขั้นตอนที่สองจะเป็นการนำเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวออกนั่นเอง ในส่วนเนี้ยทุกคนจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะเรียกว่ารำเราก็จะนำข้าวเนี่ยมาคัดเป็นสามเกรดนั่นก็คือต้นข้าวนะคะ ข้าวเต็มเมล็ดแล้วก็ข้าวหัก ป ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาชมเครื่องสีข้าว ขนาดคือใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ทำมาจากไม้แท้ๆทั้งหมดจุดสูงสุดนะคะของเครื่องสีข้าวเครื่องนี้คือสุดเพดานหลังคาเหยียบเหยียบสิบเมตรได้นะคะคือทุกคนสูงมากจริงๆแล้วก็ใหญ่มากสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้สะดวกสบายแบบนี้ขั้นตอนกรรมวิธีเนี่ยมันก็จะยากมากกว่านี้หลังจากที่ทำสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยเกษตรกรเนี่ยสามารถทำการค้านะคะโดยตรงนะคะโดยไม่ต้องผ่านตัวแทนนั่นก็เลยทำให้การค้าขายเนี่ยขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นเครื่องสีข้าวเครื่องนี้ของเรากำลังการผลิตจะอยู่ที่สามสิบเกวียนต่อห้าชั่วโมงนะคะต่อวันเริ่มต้นนะคะจากจุดแรกหลังจากที่ชาวนานะคะหรือเกษตรกรขับรถมานะเขาก็จะนำรถนะมาจอดที่ตรงนี้ย้ายข้าวมาชั่งที่ตรงจุดนี้นะคะเราจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรที่มันเป็นแบบระบบแมนนวลอย่างนี้เท่าไหร่แล้วดูดิเป็นลูกตุ้มลูกตุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชั่งลงไปนะคะซึ่งมันชั่งได้เยอะมากเลยนะคะเพราะว่านี่คือหลักห้าร้อยกิโลกรัมนะคะทุกคนแต่แม่หนูหนักแบบไม่บอกคนหรอกว่าแม่หนูหนักเท่าไหร่เดี๋ยวทุกคนรู้เดี๋ยวทุกคนรู้
เดี๋ยวทุกคนรู้
ต่อไปที่จุดที่สองนะคะหลังจากที่ชั่งข้าวแล้วนะคะเราก็จะนำข้าวนะคะมาคัดขยะตรงจุดแรกจุดนี้ขยะในที่นี้นะคะอาจจะเป็นพวกแบบว่าเศษใบมงเศษใบไม้เศษดงเศษดินนะคะหรือว่าเศษแบบสัตว์มาเล็กๆมาลงมาแรงอะไรเงี้ยที่ติดมากับข้าวเจ้ากระเพาะเนี่ยหน้าที่ของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆตักข้าวเดี๋ยวแม่หนูจะให้ทุกคนดูแล้วกันนะข้างในกระเพาะเนี่ยมันจะประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นสายพานแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นถ้วยตักที่ค่อยๆรันขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆตักข้าวนะคะทีละถ้วยนำส่งเนี่ยมาทางอีกด้านหนึ่งทางด้านนี้นะคะทุกคนจะเห็นเลยว่ากระเพาะเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มต้นจากตรงนี้เนาะแล้วก็ขึ้นมานะคะนี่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 ใช่ไหมแล้วก็นำมาตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งเนาะซึ่งจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่คัดแยกขยะเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นการคัดแยกเนี่ยที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นแบบพวกเมล็ดหรือเป็นพวกแบบว่าเศษซากสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็จะนำมาคัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเปลือกๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สภาพคือดีมากเรียกได้ว่าแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะคะแล้วคือทำมาจากไม้คลาสสิกสุดๆนอกจากจะคลาสสิกแล้วนะคะก็ยังดูสวยดูหรูนะคะดู timeless ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะขึ้นไปที่ชั้นสองหลังจากที่คัดนู่นคัดนี่นะคะคือเป็นการคัดขยะเสร็จเรียบร้อยก็จะถูกนำขึ้นมาในชั้นสองเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าชั้นสองเนี่ยมีอะไรบ้างขั้นตอนนี้จะเป็นการกระเทาะนะคะเปลือกหุ้มข้าวนั่นเองนะคะทุกคนจะเห็นใช่ไหมมันจะมีท่อลำเลียงเนี่ยส่งไปอีกอาคารหนึ่งนะคะจุดนี้นะคะจะเป็นการกระเทาะเปลือกข้าวนะคะที่เราเนี่ยจะได้เป็นข้าวกล้องและในส่วนที่กระเทาะออกมาเนี่ยเราเรียกว่าแกลบจะถูกลำเลียงนะคะส่งไปอีกอาคารหนึ่งที่เห็นเป็นท่อยาวๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันเป็นท่อลำเลียงนะคะส่งแกลบเนี่ยไปอีกอาคารหนึ่งเว้ยเนี่ยคือโบราณมากแล้วนะคะทุกคนเห็นสภาพใหม่ๆเนี่ยแต่อยากบอกเลยว่าของทุกอย่างเนี่ยคือแบบหลายสิบปีถึงแม้จะมีการบูรณะบ้างแต่บอกเลยว่าเป็นเครื่องเก่าแก่จริงๆทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าเราไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยข้าวจะมีหลายเกรดแล้วราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันยิ่งข้าวที่เป็นข้าวที่เกรด A เนอะเป็นข้าวเต็มเมล็ดคือก็ราคามันก็จะสูงที่สุดที่ทุกคนเห็นเครื่องมันนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยอยากบอกนะคะว่าเครื่องเนี่ยยังสามารถใช้การได้ หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ยังไม่เปิดเนี่ยเครื่องเสียงดังมากแล้วคือแม่หนูแบบไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะแล้วพอไม่ได้ยินเสียงตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หนูก็เลยขออนุญาตปิดนะคะเครื่องไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ขอพาทุกคนเนี่ยมาทัวร์ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดเครื่องเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยดูไปพร้อมๆกัน กลัวมากเลยเจอหนูอยู่ตัวนึงตอนแรกนึกว่าเฮ้ยใครเอาแบบรูปหนูรูปปั้นมาวางเอาไว้อะมันจะมาหาข้าวเหรอไม่มีข้าวแล้วหนูทำไมมันนิ่งมากเลยอะคือตอนแรกเนี่ยแม่หนูเนี่ยพยายามแบบเฮ้ยตบ ไปแล้วเหรอ มันมาอยู่นี่มันขยับเพราะเสียงกรี๊ด แม่หนูเจอลูกหนูนะคะแต่ไม่ใช่ลูกหนูที่เป็นน้องอาทูนะคะแม่หนูเจอลูกหนูจริงๆนะคะทุกคนเนี่ยนี่ก็จะเป็นท่อลำเลียงนะคะที่แม่หนูบอกทุกคนนะคะก็คือเป็นการนะคะส่งรำไปทางอีกฝั่งหนึ่งทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วว่าหมูมันกินรำนั่นก็คือเป็นแบบว่าไปใช้ประโยชน์นะคะให้หมูต่อนั่นเอง เนี่ยเห็นไหมคะที่แม่หนูบอกไปเนี่ยทุกคนหลังจากที่ข้าวเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะก็คือกระเพาะเนี่ยนะคะก็จะตักข้าวนะคะแล้วก็นำไปคัดแยกขยะอีกรอบหนึ่งนั่นเองเนาะซึ่งหลังจากที่แยกมาแล้วรอบหนึ่งนะคะก็จะแยกรอบสองมันก็คือแบบจะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะอันนี้คือทวนให้ฟังใหม่เลยนะเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันทำงานแล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะคะที่คัดแยกมาแล้วเนี่ยทุกคนเห็นปะมันก็จะตกมาตรงนี้ทุก station เนี่ยจะมีการคัดข้าวนะคะคัดแยกขยะเนี่ยแล้วเจ้ากระเพาะเนี่ยก็จะลำเลียงลำเลียงเนี่ยสูบเนี่ยขึ้นไปทางด้านบนที่แม่หนูโชว์ตอนแรกนะคะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นสายพานนั่นเองนะเห็นไหมข้าวเนี่ยมันก็ถูกตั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 กนะคะ แล้วก็ถูกลำเลียงนะคะขึ้นไปทางด้านบน station หนึ่งนะคะสอง สาม สี่นะคะห้า หกคือทั้งแผงเนี่ยข้างล่างเนี่ย station เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลย ลำเลียงแกบนะคะแล้วก็ลำเลียงลำเนี่ยไปอีกอาคารสายพานนะคะลำเลียงนะคะจุดลำเลียงเนี่ยไปอีกอาคารหนึ่งแล้วข้าวเนี่ยก็จะนำนะคะมาคัดเกรดตรงนี้นั่นเองหลังจากที่คัดเกรดข้าวเสร็จแล้วนะคะจะถูกลำเลียงนะคะมาทางด้านล่างนี้ข้าวหักเนี่ยก็ไปตรงรูข้าวหักไปเนาะข้าวเต็มเมล็ดนะคะต้นข้าวเนี่ยก็จะถูกลำเลียงลงมานะคะเขาก็จะมีกระสอบเนี่ยรองรับทางอยู่ทางด้านนี้นั่นเองเนาะซึ่งกระสอบข้าวเนี่ยมันก็คือจะแบ่งเกรดข้าวนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่หนูพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเก่าแก่มากๆเลยนะคะทุกคนจากประเทศอังกฤษเครื่องปั่นไฟนั่นเองเนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอะไรเนี่ยหาไม่ได้แล้วจริงๆเราก็เลยเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเองนะคะข้างๆเนี่ยจะเขียนเลยนะคะทุกคนว่า ลาสตันนะคะลินคอร์นอิงแลนด์นั่นเองโรงสีแห่งนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการสีข้าวแล้ว ถ้าเราเปิดจุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์การเรียนรู้ให้แก่เด็กๆนะคะ ยุคใหม่มีคาเฟ่คาเฟ่เนี่ยมีตรงนี้นะ สามารถที่จะนั่งทานกาแฟนั่งทานสโคนไปด้วยนะคะ แล้วก็นั่งดูแบบว่าเครื่องจักรเนี่ยทุกคนว่าไอเดียนี้น่าสนใจไหมสามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะคะ หรือใครมีไอเดียอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกแม่หนูมาได้นะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงนะคะบ๊ายบาย